Matcha ของร้านพีชเป็น Matcha ที่ Mae Tuk แนะนำนะคะเพื่อนๆ Matcha ที่อร่อยนัวมากๆ
เป็น
ซึ่งวันนี้เราได้ฤกษ์เปิดนะคะ ถุงใหม่เจ้าตัวนี้เลยค่ะไอเดียลิสซึ่งตัวนี้สามารถใช้ทำขนมนะคะ ชงกับน้ำเปล่าหรือว่าชงกับนมได้ระดับความขมหรือว่าความอูมามิของเขานะคะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้จะอยู่กลางๆค่ะเพื่อนๆ การดื่ม Matcha นะคะ เราจะได้สารทาเคชิน เราจะได้สารฟลาโวนอยด์และรวมไปถึงยังจะได้สาร L-theanine อีกด้วย มีส่วนช่วยให้เราผ่อนคลาย ให้เรามีสมาธิค่ะเพื่อนๆ บอกได้เลยว่าดื่ม1แก้วอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยดูสิ สีเขียวน่ากินมากเพื่อนๆค่ะ แล้วเปิดใช้แล้วอย่าลืมเอาไปเก็บในตู้เย็นด้วยนะ วันนี้เราจะชงเป็นตัวยูสุ Matcha ให้แฟนเรา1แก้วนะคะ ใช้ดานงวอนยูสุนะคะ แล้วก็คนให้ละลายแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำแข็งไปเพื่อความฟินนะคะ จากนั้นของเราก็จะดื่มเป็น Matcha นมสดค่ะให้ดูอีกครั้ง โอ้โห สีสวยมากๆ จากนั้นก็ราดท็อปปิ้งไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าใครอยากจะลองดื่ม Matcha นะคะ ของร้านพีชน่ะอร่อยมากๆเพื่อนๆสนใจกดสั่ง
ขา
Matcha ได้เลยที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะ